สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังจากฝนตกนะคะ ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
ตอนแรกบ่มีคนเบิ่ง ไว้นี่โดนเติบไป
วันสองวันมานี้นะคะ รู้สึกว่าฝนจะตกถี่นะคะ
ตอนแรกคนเดียวสองคน
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกก็สักประมาณ
ปวดแขนค่ะ ผมเมื่อยข้านเว้า
บ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ
อีดาวมันมันเบาเลย
ย่างเลยจ้ะ ย่างเลยจ้ะ
แบ่ง
ย่างเลยจ้ะ
เอาเก็บขยะบริเวณถุงปลูกถุงปุ๋ยน่ะ ถ่ายรูปมันบ่งาม
เขาสิไปนอนไสพ่อ
ตอนนี้นะคะ หมอกคลุมเต็มเลยนะคะ ต้นไม้ก็จะมองเห็นเป็นเลือนรางนะคะ เป็นเงาๆ หน่อยนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลย หมอกควันเต็มเลยนะคะ อากาศนี่สดชื่นบริสุทธิ์มาก
หน่อยแต่มันหลายเขาจะรับ 10 20 จังสิเนาะ เพิ่มคาราโอเกะไหมคะ 5,000
มองไปด้านล่างนะคะ มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง
ว่าเด็กเอ็นชอบอยู่ แต่เด็กเอ็นน้องกินเหล้าเปลืองเกินไป พี่ซื้อให้กินไม่ไหว
สวยมากนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ
ง่วงนอนแล้ว อาการแบบนั้นค่ะ ตื่นเด้อค่ะ